หวัดดีครับผมพังพรพังพรครับ สำหรับนะครับท่านที่ได้ผลสดลำไยคริสตัลไปแล้ว หลังจากที่ท่านเพาะแล้วนะครับมันจะมีปัญหาและวิธีแก้อย่างไรบ้างนะครับตามไปดูกัน ปัญหาแรกที่เจอครับ <laughs> มาคุย <laughs> นะครับเราเพาะเมล็ดไปแล้วนะครับผม ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะเจอเลยก็คือ ถ้าเราล้างไม่สะอาดนะครับปัญหาเชื้อราหรือเมล็ดเน่านี่ครับ เราจะเจอนะครับเห็นไหมครับ เชื้อรานะครับผม พอมันเกิดเชื้อราแล้วทีนี้ มันจะทำให้เมล็ดที่เราเพาะนี้เน่า แล้วก็ไม่งอก เห็นไหมครับนี่งอกแล้วนี้ประมาณห้าวัน นะครับ นี่คือปัญหาที่เราจะเจอนะครับอีกอย่างคือเชื้อราจากความหวานที่อยู่ในเมล็ด เดี๋ยวเราไปดูอีกนั่นนะครับนี่เห็นไหมครับเริ่มมีใบแล้วเริ่มแตกเป็นใบอ่อนออกมาแล้วครับ อันนี้เราไม่ต้องช่วยถอดก็นะครับมันจะถอดเอง เริ่มแตกใบอ่อนมาแล้วนะครับ ปัญหาอุปสรรคที่เจออีกอย่างหนึ่งก็คือจิ้งหรีด ในขั้นตอนนี้ต้องระวังให้ดีเลยนะครับเพราะว่าจิ้งหรีดเขาจะมากิน มาตัดนะไม่ใช่มากินมาตัดต้นอ่อนเนี่ยครับ กลางคืนเนี่ยต้องมาส่องส่องมันส่องดูบ้างนะครับจิ้งหรีดแล้วก็ ปูนขาวที่เราโรยไว้เนี่ยประสิทธิภาพจะลดลงนะครับเราต้องเอามาเติมด้วยนะครับเพราะว่า กลางคืนมันจะมีหอยครับหอยทาก มากินยอดอ่อนนะครับไอ้ที่กุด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 เนี่ยครับฝีมือหอยนะครับผม อันนี้เราควรระวังให้ดีนะครับหอยทาก นี่นะครับคือศัตรูตัวฉกาจนะครับไอตัวร้ายมันปีนได้ด้วยนะครับ หอยทากหอยทาก กว่าเขาจะโตมาเป็นต้นกล้าแบบนี้นะครับใช้เวลาประมาณสามสี่เดือนนะครับผม เป็นต้นกล้าเล็กๆพร้อมให้เราเอาไปปลูกได้นะครับ ปัญหาที่เจอของต้นกล้าอีกก็คือเวลาเราทำนะครับเราเพาะไว้ในสแลน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเขาแตกใบอ่อนหรือมีใบเพสลาดแล้วนะครับเราควรยกเขาออกมานะครับให้อยู่ในที่ แดดรำไรประมาณสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ เห็นไหมครับ เขาจะแตกยอดใหม่นะครับผม พอเขาแตกยอดใหม่เสร็จนะครับ ต้นสูงประมาณยี่สิบห้าเซนถึงสามสิบเซนเราก็สามารถลงปลูกได้เลยครับเพราะว่า รากเขายังไม่ขดม้วนนะครับในถุงอันนี้เหมาะสำหรับการนำไปปลูก ในแปลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน หลังจากนั้นปลูกแล้วเราก็ใช้ทางมะพร้าวนะครับเขียว บังแดดให้เขานะครับ พอทางมะพร้าวเขียว แห้งแห้งแล้วก็ผุต้นลำไยคริสตัลก็จะสู้แดดได้ดีนะครับผม อันนี้ทางมะพร้าวเขียวมันโดนแดดแล้วมันจะมีกลิ่นนะครับช่วยไล่แมลงได้ด้วย นะครับ ประมาณนี้นะครับเวลาคลุม อันนี้เรามาดูนะครับที่เราปลูกไปแล้วความสมบูรณ์เราใส่ปุ๋ย หมักบำรุงดินนะครับผมนี่คือความสมบูรณ์ของเขา นะครับแตกยอดใหม่นะครับ ต้นสมบูรณ์ นี่คือความสมบูรณ์จากการที่เราให้ธาตุอาหารทางใบและบำรุงดินนะครับผมเดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีนะครับเรื่องธาตุอาหารทางใบฝากนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆครับฝากเพจ กลุ่มเกษตรหนุกหนานเข้าไปแล้วมีมีกลุ่มนะครับกลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลา เข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ